สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก วันนี้ก็เช่นเคย จะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวยๆอีกแปลงนะครับ วันนี้เป็นที่ดินวิวเขาล้อม ที่เขาพระใกล้แหล่งท่องเที่ยว จังหวัดนครนายกนะครับ เป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งนะครับ อยู่ในทำเลที่ดี วิวเขาล้อม บรรยากาศดี อากาศดี อยู่ใกล้แหล่งชุมชน หมู่บ้าน น้ำประปา ไฟฟ้าพร้อม ด้านหน้าติดถนนลาดยางนะครับ ถนนลาดยางเส้นนี้ วิ่งเข้าออกได้หลายเส้นทาง วิ่งไปสู่จังหวัดนครนายก แหล่งท่องเที่ยวหลาย ๆ แห่งนะครับ ด้านหน้าติดถนนลาดยาง หน้ากว้างประมาณ 20 กว่าเมตรนะครับ ส่วนด้านข้างความยาวลึกไม่เท่ากันนะครับ ความยาวลึกประมาณ 200 กว่าเมตรนะครับ เนื้อที่ตามโฉนดนะครับ 6 ไร่ 1 งาน เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดง นส4จ ด้านหน้าติดถนนลาดยาง ด้านหน้าแปลงที่ดินหันไปทางทิศตะวันออกนะครับ ลักษณะที่ดินเป็นพื้นที่ราบเรียบเป็นที่นา ตั้งอยู่ที่ตำบลเขาพระ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก เป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งนะครับ อยู่ท่ามกลางภูเขา วิวเขาล้อม บรรยากาศดี วิวสวย อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยว และยังอยู่ใกล้กรุงเทพมหานครนะครับ อยู่ใกล้ อบต.เขาพระเพียง 3 กิโลเมตร อยู่ใกล้อ่างเก็บน้ำห้วยปรือ สถานีเพาะเลี้ยงพันธุ์สัตว์ป่า จังหวัดนครนายก 5 กิโลนะครับ อยู่ใกล้แหล่งชุมชนหมู่บ้านนะครับ ถ้าหากท่านยืนหันหน้าเข้ามาทางที่ดิน ด้านขวามือของท่านแปลงที่ดินจะติดแนว รั้วของเพื่อนบ้านนะครับ ถนนด้านขวามือของท่านมุ่งหน้าสู่ตัวจังหวัดนครนายก แหล่งท่องเที่ยว อยู่ใกล้ตัวจังหวัดนครนายก เพียง 12 กิโลเมตรนะครับ อยู่ใกล้เขื่อนขุนด่านปราการชล 17 กิโลเมตร ส่วนถนนด้านขวามือของท่านมุ่งหน้าสู่กรุงเทพมหานคร อยู่ใกล้กรุงเทพมหานครเพียง 121 กิโลเมตรนะครับ ด้านหน้าแปลงที่ดินอยู่ใกล้เขานะครับ อยู่ใกล้เขาประมาณ 200 กว่าเมตร ที่ดินอยู่ในที่โล่งนะครับ วิวสวย บรรยากาศดี ลมพัดเย็นสบาย มีเพื่อนบ้านนะครับ น้ำประปา ไฟฟ้าพร้อม ท่านที่สนใจที่ดินวิวเขาล้อมแปลงนี้นะครับ นัดดูที่ดินได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0870987939 หรืออีกเบอร์นะครับ 0887902134 หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Line YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ท่านสะดวกทางไหนติดต่อมาทางนั้นได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่ดินกับเราทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆมาลงเรื่อยๆให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ